ทุกคนดูวิวข้างหลังนี่สิคะ นึกว่าหลุดออกมาจากภาพวาดเลย วันนี้พามาเช็คอินที่ที่สวยจนลืมหายใจ จะเป็นที่ไหนตามมาดูเลย อุ๊ย ดูนั่นสิคะทุกคน ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางกลับจากป่าสนแดง เจ้าถิ่นตัวจริงก็ออกมาต้อนรับเราแล้ว จามารีสีดำขนฟู ที่ยืนเล็มหญ้าอยู่ข้างทางแบบไม่สนใจใครเลย เห็นแล้วอยากจะลงไปทักทายจังเลยค่ะ แต่น้องดูจะยุ่งกับการกินอยู่นะ <laughs> ยอดเขาที่แหลมสูงที่สุดตรงนั้นดูสิคะ นั่นคือยอดเขาพราน หรือ Hunter Peak ค่ะ ความสูงกว่า สามพันห้าร้อย เมตรของเขาทำให้ดูเหมือนนายพรานผู้พิทักษ์ที่กำลังยืนเฝ้าดูแลทะเลสาบ มีตำนานเล่าว่านายพรานคนนี้หลงไหลในความงามของเหล่าดรุณีทั้งสี่ จนขอสาบานว่าจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องพวกเธอตลอดไป พอรถจอดปุ๊บ เราก็มาถึงแล้วค่ะ ทะเลสาบซิกูน่า ทิ้งภาพความตื่นเต้นเมื่อกี้ไว้เบื้องหลัง แล้วลองมองไปที่สะพานไม้ที่ทอดยาวเลียบน้ำสิคะ มันเหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในแกลเลอรี่งานศิลปะระดับโลกเลย ทะเลสาบแห่งนี้เป็นจุดเช็คอินสำคัญ ที่นักท่องเที่ยวมักแวะหลังจากลงมาจากจุดที่ลึกที่สุดอย่างป่าสนแดง ความเชื่อท้องถิ่น ชาวทิเบตที่อาศัยอยู่แถบนี้ มักจะมาทำพิธีขอพรริมน้ำและแขวนธงมนตราหลากสี สีน้ำเงิน ขาว แดง เขียว เหลือง เพื่อส่งต่อคำภาวนาไปกับสายลม ในภาพถ่ายที่คุณเห็นว่าสวยแล้ว ของจริงคือที่สุดค่ะ ดูความนิ่งของน้ำสิคะ นิ่งจนสะท้อนภาพภูเขาหิมะลงมาอยู่บนพื้นน้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบ แสงแดดที่ส่องลงมากระทบผิวน้ำระยิบระยับ ตัดกับสีฟ้าเข้มของท้องฟ้า ดูนี่ค่ะ ผิวน้ำเริ่มจะเป็นน้ำแข็งแล้ว น้ำไหลผ่านโขดหิน สวยงามจังเลยค่ะ การถ่ายวิดีโอแบบหมุนรอบตัวตรงนี้ทำให้เราเห็นเลยค่ะว่า ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน ธรรมชาติที่ซิกูน่าก็ไม่เคยปล่อยให้เราเหงาเลย ทุกองศาที่กล้องกวาดผ่าน มันคือความสมบูรณ์แบบที่หาดูได้ยากจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การบันทึกภาพนะคะ แต่มันคือการบันทึกความรู้สึกของการถูกโอบกอดด้วยภูเขาหิมะ และสายน้ำจากทุกทิศทาง ใครที่ได้มาเยือนต้องลองหมุนตัวรับพลังแบบนี้ดูสักครั้งนะคะ ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่สดใส เหมือนกับน้ำในทะเลสาบซิกูน่าค่ะ สวัสดีค่ะ